กราบเรียนทางคณะกรรมการอีกครั้งครับกับผมชื่อเด็กชายนันทวัฒน์การบุตรวันนี้สิมาลิ้นพิณครับมาในลายลำเพลินและก็ลายตามถนัดลายสีโคตรบูรณ์ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
มีเมียแล้วอยู่บ้านยำสู้ มีลูกแล้วกำลังจะเกิด ดี อย่าง
นักเรียนที่ผมอยากที่สุดแล้วหรอวะ อยู่มาคุย ผู้ยิ่งเลย ก็เจ อ่ะเป็นบ่ ว่างว่างว่างไอ้ทางมาแม่เมื่อกี้เป็นไหน เป็นไหน เชื่อเชื่อ กะว่าน่าย่อยแล้ว ว่าง จะมันแน่แน่
โอ้เราจะไปก่อนเลยไปไปหาจะไปโคราช ทำเลนะ